สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จันตองอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดต ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับเอเชียนคัพ นัดที่สองของ กลุ่มทีมชาติไทยนะครับ ที่อยู่ร่วมกับอุซเบกิสถานและก็มัลดีฟส์และก็ศรีลังกานะครับ ครับคลิปที่แล้วผมอัปเดตไปแล้วสำหรับผลของทีมชาติไทยที่เอาชนะศรีลังกาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ เป็น อี พี หนึ่งนะครับผม ตัดก็เลยอัพลงเลยนะครับ ก็เลยเหลือ อี พี สอง ก็คืออัปเดตผลบอลของ อีกคู่ของสายเรานะครับ นั่นก็คืออุซเบกิสถานเจ้าภาพพบกับมัลดีฟส์นะครับ ครับผม สำหรับคู่นี้นะครับ อุซเบกิสถานเนี่ยเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะมัลดีฟไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้จบเกมก็อุซเบกิสถานก็แข่งไปแล้วสองนัดมีหกแต้มเต็มเท่ากันกับไทยนะครับ แต่ว่าประตูได้เสียเขายิงได้ เจ็ดลูกนะครับ ก็ ไทยยิงได้ห้าลูกนะครับ ก็เป็นรองเขานะครับทำให้เป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับ และตัวอันตรายของเขานะครับสำหรับอุซเบกิสถานนี่คือเบอร์สิบสี่นะครับ เป็นศูนย์หน้ากับแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ โอ้โหคนนี้เล่นค่อนข้างอันตรายมาก และนัดที่เจอกับมัลดีฟนะครับ เขาก็ทำแฮตทริกด้วยซัดไปสามประตูนะครับ ตั้งแต่นาทีที่สองเลยนะครับ แล้วก็นาทีที่ห้าสิบเอ็ด แล้วก็นาทีที่แปดสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเพื่อพัก ไว้เจอกับเรานะครับ จำชื่อเขาไว้ให้ดีนะครับ เขาชื่อว่า ซูมูลูดอฟนะครับซูมูลูดอฟนะครับ เป็นกัปตันทีมเบอร์สิบสี่นะครับ สังเกตง่ายครับ ลีลาโอ้โหจัดจ้านซะเหลือเกินครับผมน่ากลัวครับสำหรับคนนี้ ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตผลบอลเอเชียนคัพคู่อื่น กันนะครับ ครับผมคู่แรกนะครับ มองโกเลียนะครับ แพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ต่อมาก็เยเมนนะครับ แพ้ให้กับ ปาเลสไตน์ไปศูนย์ประตูต่อห้านะครับ บังคลาเทศนะครับ แพ้ให้กับ เติร์กเมนิสถานไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ มาเลเซียนะครับ แพ้ให้กับบาเลนไปหนึ่งประตูต่อสองเช่นเดียวกันนะครับ สิงคโปร์นะครับ ก็แพ้ให้กับทาจิกิสถานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เมียนมา แพ้ให้กับ คีร์กิสถานไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ กัมพูชาแพ้ให้กับฮ่องกงไปศูนย์ประตูต่อสาม อัฟกานิสถานก็แพ้ให้กับอินเดียไปหนึ่งประตูต่อสอง ครับและนี่ก็คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต สำหรับคลิปนี้นะครับเอเชียนคัพนะครับ เราพบกันใหม่ คลิปหน้าก็คือวันที่สิบสี่ ที่เราจะเจอกับอุซเบกิสถานเป็นนัดสุดท้ายนะครับ เพื่อมาตัดสินแชมป์กลุ่มกันนะครับแชมป์กลุ่มเนี่ยมีผลนะครับเพราะว่ามันจะ มีผลต่อการจับฉลากในรอบยี่สิบสี่ทีมสุดท้าย ในการที่เราจะจัดไปอยู่ในโถไหนนะครับถ้าเราอยู่ในโถอ่อนแล้วก็ อาจจะไปเจออยู่กับสายโถที่ แก่ได้นะสายอ่อนสายแก่ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงตัวนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ